ก็จะรู้จักเราอะไรเงี้ยเจ้าของร้านเหล้าเจ้าของผับเขาก็เลยเชิญบอกว่าเอองั้นงั้นบอยก็มาสอนแทนครูหน่อยแล้วกัน
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง
สวัสดีครับ
Ngamcheewa Channel นะคะ วันนี้เราจะพามาดูประสบการณ์ของช่องอร่อยกับบอยค่ะ ว่ากว่าจะเป็นอร่อยกับบอยวันนี้เนี่ยผ่านเรื่องราวชีวิตอะไรมาบ้างนะคะ เปิดร้านเหล้านะคะ เปิดร้านกาแฟนะคะ เปิดร้านอาหาร เป็นวิทยากร
อือฮึ
แล้วก็เป็น creator สายเครื่องดื่มด้วยไปพบกับพี่บอยกันค่ะ
โอเคสวัสดีครับพี่ไปอยู่ต่างประเทศมาพี่ไปเที่ยวที่นิวซีแลนด์ตอนนั้นก็แบบยังยังหนุ่มยังแน่นอ่ะไปเที่ยวไปหาประสบการณ์ไม่รู้เรื่องอาหารเครื่องดื่มเลยแล้วก็ไม่ได้จบสายนี้มาด้วยก็ไปทำงานอยู่ร้านอาหารไทยฝรั่งเขาก็จะชอบสั่งค็อกเทลสั่งกาแฟสั่งนู่นนี่ที่มันเป็น
อ๋อ
อะไรที่เราไม่คุ้นอ่ะเอ๊ะ you want shandy เราก็วิ่งเข้าครัวไปถามพี่เจ้าของร้านพี่อะไรคือ shandy วะอะไรเงี้ยเออพี่เขาก็แบบว่าอ๋อ shandy เหรอเบียร์กับสไปรท์เราก็ฮะนี่ก็ได้เหรอไปตั้งแต่อายุยี่สิบหก ตอนนี้สี่สิบหก
นาน โอ้โห
อืมใช่ไหม
ประสบการณ์เยอะมาก
ยี่สิบปีจริงๆกลับมาเมืองไทยเราก็มาเรียนของศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานเรียนเรื่องค็อกเทลเออช่วงยุคนั้นน่ะเหล้าปั่นกำลังบูมเราก็มองหา
ค่ะ อ๋อ
เออมองหาธุรกิจสักอย่างที่เออเราจะต่อยอดได้ก็เลยไปเรียนค็อกเทลแล้วก็มาเปิดผับ แถวแถวหน้ามหาลัยพายัพ ซึ่งเด็กพายัพยุคนั้นก็จะเออก็จะรู้จักเราอะไรเงี้ยเจ้าของร้านเหล้าเจ้าของผับทำไปทำไปก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ตัวเราอีกละทำงานกับแอลกอฮอล์เนาะกับเหล้าอะไรมันมันเป็นสาย
<laughs> เจ้าของผับ
dark อะแล้วร่างกายเราเริ่มเริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวมัน
อ่าฮะจริงจริง ค่ะ
มันขายดีจริงนะมันโอเคจริงแต่เราเริ่มไม่สนุกละเริ่มไม่ไหวแล้วก็หันมาศึกษาเรื่องกาแฟครับฝึกเรื่องกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มอื่นๆด้วยความที่เราชอบกินด้วยแหละแล้วเวลาไปกินอะไรที่ไม่อร่อยอย่างสูตรชาเย็นเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเพราะเราขัดใจ แล้วยังไงอ่ะมันต้องชงยังไงเหรอที่จะถูกใจตัวเองอะไรเงี้ยครับ
ก็เลยมา
ใช่ก็เลยเป็นที่มาของของการทดลองนู่นนี่นั่นเคยไปทำงานอยู่ไปทำงานโรงแรม
สายนี้เลย
สามดาวสี่ดาวห้าดาวตำแหน่งสุดท้ายคือเป็นเป็นผู้จัดการร้านอาหารในโรงแรมนะครับซึ่งมันเป็นร้านกลางคืนมันไม่มีเวลาอยู่กับลูกไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยเพราะว่ากว่าจะเลิกงานก็เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยครับตอนนั้นลาออกเลยแล้วก็มาทำเปิดร้านที่หน้าบ้านตัวเองพื้นที่มีศาลาหน้าบ้านแล้วก็เอาว่างั้นก็เปิดร้าน เบเกอรี่แล้วก็ขายกาแฟไปด้วยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเริ่มมาทำเบเกอรี่ อ่าแล้วก็มาโฟกัสเรื่องเครื่องดื่มเรื่องกาแฟมากขึ้นก็มีโอกาสได้เป็นวิทยากรพิเศษของศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานที่เราไปเรียนค็อกเทลมาเนี่ยคืออาจารย์ที่สอนเราอ่ะเขาไปเมืองนอกเป็นนักเรียนคนเดียวมั้ง ในตอนนั้นที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เอาเหมือนกับเอาวิชาชีพมาใช้เปิดร้านได้จริงอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็เลยเชิญบอกว่าเอองั้นงั้นบอยก็มาสอนแทนครูหน่อยแล้วกันเออพี่ก็เลยได้เป็นวิทยากรของศูนย์พัฒน์
ด้วยความบังเอิญ
ใช่ก็ก็จากที่เราเรียนอ่ะเป็นนักเรียนจนจนมาเป็นอาจารย์ครับแล้วก็สอนตั้งแต่นั้นเรื่อยมาเลยเราชอบอยู่แล้วไงเรื่องงานสอนเราก็เลยกลายเป็นเป็นอาจารย์เป็นวิทยากรทุกวันนี้ก็ยังสอนอยู่ครับ
ค่ะ
อืมทั้งคอร์สคนที่อยากเปิดร้านน้ำคือตั้งแต่ซุ้มข้างทางอ่ะเพราะเราทำมาหมดแล้วซุ้มข้างทางเราก็เคยเปิดได้หรือใครจะเปิดคาเฟ่ที่หลักแบบเป็นร้านเออหรูหราก็สอนได้อย่างเงี้ยครับ
หรูหราไปเลย
โรงแรมห้าดาวแล้วก็แบรนด์ใหญ่ๆสามสี่แบรนด์อะไรเงี้ยครับที่เขาเขาจ้างเราไปคิดสูตรเครื่องดื่ม
หนูเคยเห็นเออโพสต์อันหนึ่งอะแต่จำไม่ได้โรงแรมไหนอะเขาใหญ่ไหมคะหรือที่ไหนหนู
อืม ใช่ ครับ เขาใหญ่
เห็น
ที่ที่เทมส์มาเล่
อันนั้นอยู่
เมื่อปีปีที่แล้วช่วงช่วงที่โควิดและรอบแรกมันเริ่มซาเนาะเขาก็มีโปรเจกต์ที่จะทำแบบ
<laughs> ค่ะ
food truck อยู่หน้าโรงแรมหน้ารีสอร์ทเขาก็ให้เราอ่ะโยนคอนเซปต์แล้วก็ให้เราคิด สูตรเครื่องดื่มให้เขาประมาณนั้น
ค่ะ
อืม YouTube เครื่องดื่มขออ้างชื่อนิดนึงแล้วกันตอนนั้นเห็นรู้จักแม่อายจากพันทิป
อ่าอ่าได้ได้
เออแล้วแล้วแม่อายอ่ะเขาแบบเขาเริ่มมาเขาเริ่มมาแชร์ความรู้เรื่อง YouTube ซึ่งเราก็ยังไม่อินแล้วเขาเริ่มมีรายได้แล้วนะขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็ไม่ชอบถ่ายวิดีโอเกลียดเสียงตัวเองเออให้พูดเป็นวิทยากรบนเวทีคนฟังเป็นพันเราไม่อายนะเราไม่ไม่อะไรเลย
ไม่เขิน
ใช่แต่เขินกล้องไม่ ก็เลยไม่ทำสองหรือสามปีให้หลัง ทั้งแม่อายทั้งครูโอเขาเราเห็นพัฒนาการเขาอ่ะใช่แล้วก็ครูโอเขาก็อยู่เชียงใหม่แม่อายอยู่เชียงรายซึ่งก็ใกล้ๆเราเนี่ยเราก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ย
เขาเติบโต
เขาไปถึงขนาดนั้นแล้วแล้วทำไมเราไม่ทำเนาะเอออันนี้คือจุดจุดที่แบบทำให้เราฉุกคิดสองก็คือเราเป็นคนที่ไหนๆเราก็สอนคนอื่นแล้วอ่ะเราก็อยากแบบ record ความรู้ของเราอ่ะเก็บไว้ เออแต่ก่อนคอร์สออนไลน์มันก็ไม่ได้บูมเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าความรู้บางอย่างสูตรหลายๆอย่างเราก็เอาไปแจกฟรีๆอยู่แล้วนี่นั้นเราก็เอามาทำให้มันเกิดประโยชน์ดีกว่าครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เริ่มมาอัดคลิปซึ่งคลิปนั้นน่ะที่บอกว่ามันปังไอ้คลิปชาเย็นนั่นน่ะคือเป็นแสนวิวแล้วนะแต่โดนด่าเยอะมาก เพราะเราไม่มีไมค์
อืมเสียงมันเบา
เสียงมันเบาเสียงมันก้องซึ่งเราไม่รู้อะไรเลยตัดต่อจากมือถือกล้องก็ถ่ายแบบโง่ๆเลยเอาพูดจริงๆใช่แล้วก็คนก็มาติเราเนี้ยเราก็เริ่มค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆก็ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปแรกกับคลิปปัจจุบันคือต่างกันใช่
ทั่วไปอะ ต่างกันมา แต่มันก็ต้องมีคลิปแรกนะมันถึงมาถึงคลิปปัจจุบัน
ใช่ครับ ใช่เห็นคนที่เขาอยากเริ่มต้นอ่ะเหมือนวันที่เราไม่รู้อะไรเลยแล้วเรา ให้ความรู้เขาหรือว่าเราไปได้ความรู้จากใครมาแล้วก็รู้สึกเรามีความสุขนะอืม
ใช่แล้วมันก็จะแบบได้มิตรภาพด้วยได้เปิดมุมมองใหม่ๆ
ใช่เนี่ยรู้จัก รู้จักน้องลี่ก็เพราะ
นะ
YouTube ด้วย
หนูก็รู้จักพี่เพราะ
ใช่ไหม
YouTube เนี่ยแหละ
เออเราก็วนกันอยู่ในนี้
อยู่เฉยๆก็ได้มาเจอ
ใช่ใช่ไหมแล้วเราก็เจอกันในกลุ่มเนาะกลุ่มร้านน้ำกลุ่มอะไรใน
ใช่ค่ะ
Facebook อะไรเงี้ยอืมทิ้งเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปเนาะเออ
อืม ทิ้งเบอร์ ค่ะ
หลังๆมีมาเยอะบางทีโทรมา ขอซื้อเครื่องชงกาแฟซึ่งเราไม่ได้ขายเราแค่เอามารีวิวแล้วเขาคิดว่าเราเอามาขายซึ่งถ้าเรามองในแง่ธุรกิจเราจะแบบเราก็เอามาขายได้จริงนะ
เออ ค่ะใช่
ใช่ไหมถ้าเราเราอยากได้เงินตรงนั้น
จริง จริงๆถ้าจะจะต่อยอดทาง product ก็ได้ถ้าทำไหว
ได้ถ้าเขาพี่เคยพี่เคยสอนเรื่องแก้วตวง
เออค่ะ
มีคนทักมาว่ามีขายไหมคะจะซื้อกับเราเอออารมณ์เดียวกัน
โอเค หนู หนูก็เจอบ่อยซื้อแก้วตัว หกสิบมิลลิลิตร คือจะบอกว่าของบางอย่างไปซื้อใน Shopee ก็ได้แต่ถ้าเกิดใครทักมาเราก็ตอบหมดว่าซื้ออะไรที่ไหนเราก็จะส่งลิงก์ไปให้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ต่อยอดต่อยอดไปเรื่อยๆแหละพอเราต่อยอดปุ๊บโอกาสมันมา
ใช
เออโอ่กาสมันมาให้เราลองแล้วพอเราทำมันก็มันก็ได้ได้ไปอีกไปต่ออีกเรื่อย
ก็เป็นกำลังใจกับร้านเครื่องดื่มทุกร้านนะคะขอให้ปังๆนะปีหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบา
ๆบ๊ายบายสวัสดีครับ
ย สวัสดีค่ะ
จากกันไปด้วยเครื่องดื่มสูตรพี่บอยนะคะ กาแฟ cold brew พีชมะนาวโซดา อร่อยแบบแปลกใหม่มากๆเลยค่ะ สามารถไปติดตามกันได้ที่ช่อง YouTube อร่อยกับบอยนะคะ ตามภาพที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ แล้วลี่ก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิป ไปกด subscribe กันได้เลยค่ะ บ๊ายบาย